สวัสดีครับ ผมนายเกรียงศักดิ์ คำภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวนางามวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1โรงเรียนหัวนางามวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนจำนวน 158 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 19 คน โรงเรียนได้นำแนวคิดของ ASEAN Competency มาประยุกต์ใช้สู่การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT ดังนี้ 1. การคิดเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาโรงเรียน จากการประชุมคณะครู ได้จัดทำ SWOT Analysis จนได้แผนปฏิบัติการของโรงเรียน ที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มาใช้ในการบริหารงานโรงเรียน และโรงเรียนยังได้นำนวัตกรรมหลายด้าน มาใช้เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ 2. ความเป็นผู้นำการจัดการ โรงเรียนบริหารจัดการด้วยหลักการบริหารงาน 4M โดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA ในการบริหารงานให้ประสบผลสำเร็จ 3. ด้านภาวะผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาระบบงานวิชาการอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา รวมถึงการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นความแตกต่างของนักเรียน รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อม จัดหาสื่อ อุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน พร้อมทั้งมีการติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตร ผ่านการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนประสบผลสำเร็จในด้านวิชาการหลายอย่าง เช่นการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และยังได้โล่ประกาศเกียรติคุณ การเป็นสถานศึกษาขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามโครงการ TFE Team for Education จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น 4. ความเป็นเลิศส่วนบุคคล โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาวิชาชีพ ส่งผลให้คณะครูได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง เช่น รางวัลการประเมินห้องเรียนคุณภาพดีเยี่ยมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คุณครูมาลีสร้อยเสนา รางวัลโอเบกอวอร์ดของสำนักงานเขต โรงเรียนเราได้4รางวัล คือคุณครูสุปราณีเบ้าจังหาร คุณครูรัตยามโน คุณครูนายนากุลกิจ คุณครูทุวพรเศรษจันทร์ และ 5 ด้านการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกันดังนี้ 1. โรงเรียนเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน สามารถเสนอแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนได้ 2. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ทั้งในระดับเครือข่าย ระดับอำเภอ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านการทำงานเป็นทีม การร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา และร่วมแก้ปัญหา จากการดำเนินโครงการทุกกิจกรรมของโรงเรียนหัวนางามวิทยา มีเป้าหมายเพื่อให้ลูกๆนักเรียนทุกคน เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ตามทักษะของเด็กในศตวรรษที่ 21 ครับ สวัสดีครับ